สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาเจอกับ Master Top เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องโน้ตเขบ็ต1ชั้นอยู่นะครับและคลิปนี้มาสเตอร์จะมาสอนเรื่องการทำท่าทางให้เข้ากับ ค่าจังหวะของโน้ตเขบ็ต1ชั้นนั่นเองนะครับนักเรียนจำค่าตัวโน้ตเขบ็ต1ชั้นได้ไหมครับว่ามีค่าเท่าไหร่ มีค่าครึ่งจังหวะเท่านั้นนะครับน้อยกว่าตัวดำอีกตัวดำมีค่า1จังหวะนะครับลองไล่มาสิตัวกลมมีค่า4จังหวะตัวขาวมีค่า2จังหวะตัวดำมีค่า1จังหวะและเขบ็ตมีค่าครึ่งจังหวะครับเขบ็ต1ชั้นวันนี้เราจะมาลองฝึกทำท่าทางเข้ากับเขบ็ต1ชั้นมาสเตอร์ก็ได้คิดตั้งนานว่าจะทำยังไงดีให้เด็กทำท่าทางเกี่ยวกับเขบ็ต1ชั้นได้นะครับคราวนี้มาสเตอร์ก็เลยไปค้นหาใน YouTube ดูมาสเตอร์ได้ไปเจอคลิปที่เขาเล่นกันกับแก้ว แก้วพลาสติกนะครับนักเรียนสามารถหาได้แถวบ้านหรือแก้วที่เรียนซื้อชานมไข่มุก กาแฟ หรือแก้วอะไรก็ได้ที่เป็นพลาสติกแข็งๆหน่อยนะครับที่ทำให้เกิดเสียงได้นะครับยกเว้นแก้วที่มันเป็นแก้วจริงๆนะครับเพราะว่ามันจะแตกนะครับเพราะว่าเราจะใช้เคาะด้วยนะครับคราวนี้ วิธีการเล่นอันนี้ครับเขาเรียกว่า cup song นั่นเองนะครับใครเคยเห็นบ้างเอ่ยหรืออาจจะมีบางคนที่เคยรู้จักนะครับ cup song การเอาแก้วมาเคาะให้เกิดจังหวะนะครับและในคลิปนี้มาสเตอร์จะสอนเด็กๆเคาะแก้ว cup song เนี่ยครับในอัตราจังหวะของเขบ็ต1ชั้นนั่นเองนะครับเขบ็ต1ชั้นจำได้ไหมว่าเล่นแบบไหนบ้างนะครับเราลองดูตัวอย่างก่อนนะครับเขบ็ต1ชั้นก็จะมีค่าแค่ครึ่งจังหวะเท่านั้นสมมุติเขบ็ต1ชั้น4จังหวะ ก็จะมี8ตัวใช่ไหมครับก็จะเป็นอย่างนี้1และ2และ3และ4และ เขบ็ต1ชั้นเราจะเล่นจังหวะและด้วยนะครับเพราะมีจังหวะแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูจังหวะกับ cup song กันเลยนะครับว่ามันจะพาเล่นแบบไหนนะครับไปเลย เรามาฝึกไปช้าๆพร้อมกันเลยนะครับขั้นแรกเราต้องท่องจังหวะให้ได้ก่อนนะครับจังหวะมีอยู่ว่า1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4เรียนลองท่องตามสิอีกรอบหนึ่งนะครับ1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฝึก cup song กันเลย เตรียม ทำช้าๆตามมาสเตอร์ทีละจังหวะนะครับ1และ ต่อไป2และ ต่อไป3และ4ต่อไป 1และ 2และ 3และ 4นี่คือ step ทั้งหมดนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำช้าๆก่อนนะครับต่อเตรียม1และ ต่อไป2และ ต่อไป3และ4ต่อไป1และ2และ3และ4อีกรอบนะครับ1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4ทันไหมครับเด็กๆอีกรอบแล้วกันนะครับ1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4โอเคนะครับเด็กๆลองฝึกทำตามมาสเตอร์ทีละขั้นตอนช้าๆนะครับและขั้นแรกนี้ต้องเข้าใจจังหวะโน้ตเขบ็ต1ชั้นให้ได้ซะก่อนนะครับแล้วก็ทำตามทีละขั้นตอนนะครับใครยังทำไม่ได้ก็ ลองรีให้มันช้าลงก็ได้นะครับแล้วก็ทำตามมาสเตอร์และคลิปต่อไปเราจะมาทำพร้อมกับ เสียงเพลงกันนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันครับเด็กๆคลิปต่อไป